เออครูบอดีแย่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่นี่มาสามเดือนแล้วนะอะไรเนี่ย
ไม่นะระเบียงพวกเราใกล้หมดแล้วด้วยเราต้องออกจากที่นี่แล้วอ่ะ
ฮะเสบียงก็ใกล้จะหมดแล้วหรอแล้วเราเหลือได้อีกกี่วันน่ะเสบียงพวกเนี้ย
เนี่ย โอ้โหอย่าว่าแต่วันเลยจะพ้นวันนี้หรือเปล่าไม่รู้ยกเว้นเราจะแล่เนื้อแกนนี่กินนะนะ
เออแล้วแกนี่มันไปไหนอ่ะครูบอดี
ไม่รู้อ่ะแกนนี่ไปไหนอ่ะแกนนี่ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
ยายอยู่ข้างบนใต้หลังคา
เดี๋ยว
ใต้หลังคา
ไหน
เดี๋ยวมีคนกักของกินด้วยอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
ไอ้ไอ้ยายฉัน
โอ้โหมีน้ำสองขวด
ฉันฉันไม่ได้กักของกินฉันยืนดูรูปแมวอยู่มันน่ารักมากเลยยายอยากเอาไปเยี่ยม
นี่ ทุกคนคือพวกเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังติดที่เกาะแห่งนี้อยู่แล้วเราติดมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วใช่ไหมครูบอดีแล้วประเด็นก็คือเสบียงพวกเราจริงๆอ่ะมันได้ถึงหนึ่งปีแต่ว่ามีคนกินไปแล้วมันอยู่ไหนอะเจ้าตัวดีตัวนั้นอุตส่าห์เก็บไว้หนึ่งปีนี่ครับติดเกาะนะครับไปไหนแล้วเนี่ยเจ้าตัวดี
ใช่ใช่ ไปไหนเนี่ย นี่
เดี๋ยวนะ
นี่ไงเจอแล้วอยู่นี่
ไหนไหนไหน
ไหน ไหน
บุ้มบุ้มบุ้ม
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้อยู่เลย
อ๋อเจอละ สป
บุ้มบุ้ม
เดี๋ยวนะ
บุ้ม
นี่ปลาชนิดไหนเนี่ยฮะฮะ
เป็นหมีน้ำชนิดหนึ่งหมีน้ำ
มีโอ้โหดูว่ายน้ำโอ้โหดูโอ้โห
หมีน้ำ
โอ้โหโอ้โห
มันไม่เหมือนว่ายนะมันเหมือนเอาหน้าไปถลายกับน้ำอ่ะ
นี่
เอาปะล่ะฮะอยากหน้าเท่าไหร่กับน้ำปะล่ะ
ครูบอดี้แกนี่ฟังฉันนะจริงๆอ่ะเสบียงมันถึงหนึ่งปีแต่ว่าตอนนี้
ฮะ
แทบจะไม่เหลือเพราะว่าเจ้านี่มันกินไปหมดเลย
โอ้โห
ฮัลโหล เงินฉันก็ซื้อมาพวกแกไม่ช่วยออกสักบาทเรือฉันก็เป็นของฉัน
โอ้โห
พวกแกไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อินเตอร์สุดๆโอเคครับวันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนจาก a d u s t y Trip นะครับมาเป็นเรือทริปนะครับตอนนี้อ่าซึ่งมาดูกันว่าการเดินทางเรือครั้งนี้พวกเราจะเจออุปสรรคอะไรบ้างมีการประกอบเรือนะครับ
แค่แกก็เป็นอุปสรรคแล้วไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด
<laughs> โอ้โห โอ้กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะกับการเดินทางครั้งนี้นะครับเริ่มการเดินทางอีกครั้งก็กดไลค์ไงจะได้รู้ไงว่าคนชอบเราไหม
กดทำไมอ่ะ เขาว่าชอบฉันแต่เขาว่าเกลียดแกจำไว้
อะไรอะเกลียดฉันเหรอคนดูคนดูไม่น่าจะเกลียดฉันนะ
ฉันจะเกลียดแก
โอเค คู่อริกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอ่าการเดินทางครั้งนี้นะครับผมดูจากแผนที่แล้วเนี่ยเราอยู่ที่เกาะตรงนี้นะครับเราจะไปถึง แปดพันเมตรโอ้ยอย่ามาขวางได้ไหมเนี่ย
ใบพัดไหม
โอ้ยอะไรเนี่ยไหนขอดูการประกอบเรือหน่อย
แต่ฉันประกอบเรือให้แกมาดูข้างหลังนี่
นี่ครับ มีแบตเตอรี่แล้วก็อะไรอ่ะใบพัดหรอ
ใบพัดใช่อันนี้ประกอบเรือแต่พี่ต่อไม่สมประกอบ
<laughs> อะไรเนี่ยแล้วโอ้มีเก้าอี้ด้วยเหรอแกนนี่
ใช่ใช่ฉันกำลังเอาเก้าอี้ไปวางอยู่ไม่งั้นนั่งไม่ได้นะ
ได้เลยนี่ครับเราก็ต้องเอาเก้าอี้มาประกอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะมันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมตรงนี้เอ้ยมีโคมไฟยี่สิบห้า Robux ขอซื้อหน่อยยี่สิบห้า Robux แสดงว่าต้องใช้แน่เลยพวกเรา โอเคงั้นซื้อไว้ก่อนแล้วกันปึ๊บเอาเฮ้ยซื้อปุ๊บมืดปั๊บพายุสายฟ้ามา
แย่แล้วพวกเรา
เราเข้าในบ้านก่อนไหมเจ้าต่อตอปิโดไม่งั้นนะพวกเราแย่กันหมดแน่เลยอะ
เรายังไม่ทันเดินทางเลยฮะพายุสายฟ้ามาแล้วเหรอ
ฉันฉันกลัวฟ้าผ่ามากๆเลยงั้นฉันวางของก่อนแล้วฉันไปหลบในบ้านก่อนแล้ว
แล้วแกจะหลบทำไมเล่าโอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยเช้าแล้วเจ้าหมีเตรียมตัวโอเคเตรียมตัวเดี๋ยวฉันจะกด
หมด เร็ว
สวิตช์อันนี้นะแต่คันโยกนี้เมื่อประกอบเรือเสร็จโอเคน่าจะประกอบเสร็จแล้วพร้อมแล้วนะทุกคนเตรียมนั่ง
เร็ว พร้อมแล้วทอดสมอด้วย
พร้อมแล้ว
ทอดสมอเร็วทอดสมอ
ปด ปึ๊บ เรียบร้อยโอเค
ทอดสมอยัง
อันนี้ยึดเรือไว้อยู่กดออกขอนั่งก่อน
ทางเรือแล้วไป
ทอดสมอยัง
อ่าโอเคไปเลยเดินทาง
ไป เดินหน้าเต็มกำลังทอด
วู้ฮู้
ไปเลย
สมอเลย
ออกเดินทางสู่แกนไลน์
ไอ้ทอดสมอต้องมีกุ้งต้องมีแป้งชุบแป้งทอดด้วย
ฮะ
เดี๋ยว
ทอดสมอต้องมีแป้งชุบชุบแป้งทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหวีเจ้าหวี
อะไร
หยุดแป๊บนึงได้ปะขอเปลี่ยนที่นั่งได้ปะ
หยุดอะไรกันฮะ
ขอเปลี่ยนที่นั่งได้ปะตอนนี้ฉันเมาเรือ
อ่าลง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 
แป๊บนึง เอ่อปิดประตูปึ๊บขอนั่งตรงนี้ได้ปะโอเค
หรือแต่
ไปเลยแกขับดีๆนะฉันยิ่งเมาเรืออยู่
ไอ้นี่นี่ครับดีๆ
โอ้โห เฮ้ยข้างหน้ามีเรือจะมีแล้ววะอ้าว
ลูก
ว้า
ไอ้ตกลงไป
แกขับยังไงของแกเนี่ยแกได้ดูทางวะเนี่ยเจ้าหมี
ไม่ได้ดูฉันหลับใน
เรือจะพังอ่ะ
เอ้ไปตอนเลย
โอ้น้ำท่วม
เราเหวี่ยงมาก
ข้างๆมีเกาะเราไม่ไปเหรอเฮ้ยไป
ไม่ไป
เกาะข้างหน้าก็ได้นั่นน่ะอุ้ยมีสองเกาะเลยเฮ้ย
ก่อนไหนก่อน
เอาอันนี้ก่อนก็ได้เกาะนี้เกาะนี้อ่ะใช่เกาะนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
นี่นะ
เอาสมอเรือลงก่อน
สมองเรือลงเร็ว
นะนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาเขาเป็นมิตรหรือเปล่าลงไปนะ
เฮ้ยมันเขียนว่า Pirates โจรสลัดคุณว่าดีระวังนะ
นี่
แอบย่อ
ปล้นของโจรสลัดไปและไป
เฮ้ยมันตามมันตามมันตาม
โจรสลัดตามยายยายออกแล้ว
มันตามแกรนนี่ เฮ้ยมันว่ายน้ำได้ด้วยมันว่ายน้ำตามมันว่ายน้ำตามเออเดี๋ยวนะฉันหยิบอะไรบ้างเลยเออ อาหาร เบอร์เกอร์
ของกินของกินหยิบของกินก่อน
ของกินเร็ว ไปแล้วไปแล้วด่วนจีด่วนจี
เร็วไปเร็วไปเร็วครูบอดีขับเรือเดี๋ยวหมีนั่ง
เออเฮ้ยมีไก่ข้างใน อ่ะ มีไก่ขโมยไก่รู้สึกว่าอ้าวโจรสลัดติดบั๊กนะครับ <laughs> โจรสลัดติดบั๊กไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยขึ้นโอเค ขึ้นมาได้กด Z โอเคเอาสมอเรือออก ปึ๊บไปเลยคุณบอดี้ ไปเลย นี่เจ้า
ตรงไป
เจ้าหมีแกอยู่ปะเนี่ย
อยู่
เฮ้ยระวัง
ตรงไปสิ
ไอ้จะกูบอดี้
แกขับภาษาอะไรหัวแมน
ขอโทษนะไม่เล่าไม่ได้เรียนขับเรือ
ไม่ได้เดี๋ยวเรือพัง
โอเคตอนนี้เราเดินทางมาสู่หกร้อยแล้วนะครับจะเข้าสู่ หนึ่งพัน แล้วมาดูกันนะครับว่า แปดพัน จะเจอเกาะนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรือเราจะล่มก่อนตอนนี้ มา น้ำมันพอว่าคูบดิแกนี่
ดูจากข้างหลังเลย
ฮะฉันฉันดูน้ำมันไม่เป็นอะ
หุย มืดแล้ว
อุ้ย
หมีมันเบรกไงอะ
มันเบรกไม่ได้มันต้องถอยหลังอย่างเดียว
หยุด หยุดหยุดก่อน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 เปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะอ๋อถ้าจะเปิดตรงนี้ใช้แบตเตอรี่ด้วยไหนดูดิ นี่เปิดไฟข้างหน้าได้เห็นไหม
โอ้โห เห็นลายน้ำสวยมากเลยตอนกลางคืนเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันใช้แบตเตอรี่อ่ะอ่ะ ไปเลยคุณบอดี้มาตอนนี้นะครับเราขับอยู่เอ้ยอะไรอ่ะลูกตุ้มระเบิด
ระเบิดหลบหลบหลบนะ
โอ้มืดมากทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่โจรสลัดเรามีพวกน้ำมันมีแบตเตอรี่อะไรปะ
มีของกิน
มีแค่ของกินเหรอคุณบอดี้
ก็เห็นแค่นั้นน่ะ
โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยนี่ในระหว่างทางเราไม่เจอเกาะอะไรเลยอ่ะเราต้องแวะแล้วล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะไม้เหรอ
อ่า
อย่าบอกนะว่า
แย่แล้วน้ำมันหมดหรือเปล่าอ่ะดูให้หน่อย
หมดน้ำมันหมดแก๊สหมด
แบต โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มใหม่กันนะครับอ่ะทุกคนอ้าวเจ้าหมีแกทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะเติมเครื่องยนต์ นี่เติมไม่รู้ไม่สนใจอ่ะ
<laughs> เครื่องยนต์ทองคำ
เงินก็เงินเงินก็เงินค้านพวกแกไม่ได้เรื่องเลยพวกไอ้พวกเศษขยะ
แบต เดี๋ยว เครื่องยนต์ทองคำแบตเตอรี่ทองคำ
ไอ้หมี อะไรอ่ะ
โอ้คนเลยไปไกลหยุดทีบ
ดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อย
โอ้
ไปยุ่ง
อะไรอ่ะโอ้โห
เครื่องยนต์ออกไปดิเครื่อง
เครื่องยนต์สวยมากๆเลยเนี่ย
มันตกไปแล้ว เห็นไหมนะ
แกก็ไปงมมาดิไอ้บ้า
ขอให้ละ เอาไปลงไปงมให้ดูหน่อยโอ้โหเครื่องทองคำซะด้วย
ใช
ใช่
่
นะนะแป๊บนึงเดี๋ยวเดินไปให้
ไอ้ทองคำด้วยนะบอกไว้ก่อนเลย
อ่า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 อันนี้นี่นี่นี่
เออ ไม่แกก็แกแกก็ใส่สิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ให้
โลเพพวกแก
<laughs> โลว่ากอันนี้มันโลตรงไหนเนี่ย
โลไฮเพเราไม่โลเพ
เออแล้วแบตเตอรี่ซื้อ
เฮ้ยถอดแบบนี้
ซื้อสอง
แบตเตอรี่ซื้อมาแล้วเนี่ย
โอ้โหโหดมาก
พี่กันรวยเกิน
เออขี้เกียจ
โอ้โหดูทอง
รวยอะน้องๆมีเป็นแสน Robux อะ
ทองคำครับอันนี้ก็ทองคำครับโหดมากๆนี่ครับเราเริ่มใหม่นะครับ
น้ำมันน้ำมันด้วยเอามา
ขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ
เล่นทำไมลำบากลำบากอะฮะจะเล่นทำไมลำบากลำบาก
One eternity later.
ไว้ข้างหน้ามีเกาะมีบ้านด้วยเจ้าหมี
โอ้
แอะก่ออะไร
นั่นน่ะ ทางขวาเอาอุ้ยทำไมพระอาทิตย์ตก
เอา
<laughs> พระอาทิตย์ล่วงไวมาก
เดี๋ยวตกเร็วมาก
พวกพระอาทิตย์ตกปั๊บเลยจะต่อตอร์ปิโด
ว้าว ขอลงก่อน
อ่ะเปิดเปิดเครื่องให้แล้วอ้าว
แกจะเปิดบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ฉันตกอ่ะ
อย่ามายุ่งกับเครื่อง
ฉันตก
อย่ามายุ่งกับเครื่องยนต์ได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวนะ
ปิดแล้ว
เดี๋ยวนะเกาะนี้มีอะไรไหม
กำลังมาดูอยู่เดี๋ยวนะ
เหมือนแบบล้างๆตรงเนี้ยแต่มันก็เกาะล้างอยู่แล้วอ่ะ
ล้างอะไรสกปรกจะตายไอ้บ้า
ไหนเปิดดิแกนี่
เอ่อไม่ ไม่ล้างนะ
ได้ได้ ยายกดเปิดเดี๋ยวยายกดเปิดก่อนนะ
ประตูอยู่นี่
ไอ้นี่ตกคว่ำเลย
ประตูอยู่นี่ประตูอยู่
เปิดที่อะไร
<laughs> ประตูอยู่
นี่ใกล้เห็นไหมใกล้เห็นไหมมันมันปูปูว่างๆฉันก็ดูตรงนี้เป็นประตู
ปล่อยมันปล่อยมันแกนี่แกนี่ออกบ้านมาหน่อยที
อ่ะยายยายเอ๋ย
เฮ้ยใครอยู่
เออ
ไอ้แก
เรา
ข้างในอ่ะ
นี่ ซื้อบื้อจริงเลย
เรามีเพื่อนแล้วแหละพวกเรา
ไหนไหน
ใครอยู่ข้างในอ่ะ
แกนี่ไปเช็คดูว่าเป็นเพื่อนแกเปล่า
นี่ไงล่ะ
ไหนขอเข้าไปดูดิ
ไปช่วยมันป่ะรอมันพี่ทิพย์
เฮ้ยเจ้าหมีนี่อะไรอ่ะอ๋อขนมโอ้โห
ก่อ
อาหารไม่มีอะไรเลยอ่ะเราจะแคมป์ที่นี่หรือว่าเราจะไปต่อดี
มันจะแคมป์ได้ยังไงอะหิวจะตายอยู่แล้วไปไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
เออตอนนี้ความหิวของฉันลดลงเรื่อยๆเลยอ่ะแล้วก็น้ำด้วยอ่ะปะเรารีบไปกันดีกว่า
ฉันหยิบของกินกับขนมไว้บนเรือแล้ว
ฮึบขึ้นมาละโอเคเดี๋ยวฉันวางนี้ก่อนเออ
ขึ้นมาครบแล้วนะฉันขับไปแล้วนะ นั่งเราจะต่อจะไปดูอยู่ตกเรือ
ได้เลย
ดูแลตัวเองนะแกนี่บ๊ายบาย
มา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 มันจะมา
แกนี่ไปไหนแล้ว
ช่วยยาย
ไหม
อ่ะ
ด้วยยายยาย
มันโดด
นู่นนู่น
อยู่นี่
มาให้มันโดดมา
นู่นนู่น
เห็นเห็นไหมยายโดดอยู่ดึงดึงเนี่ย
อยู่ตรงเกาะนู่นน่ะ
เดี๋ยวเจ้า
ยายโดดอยู่
เจ้าหมีแป๊บนึงนะขอเปิดไฟก่อนฮึบ
มาเปิดไฟ
โอเค
ไอ้แกนี่มันมายัง
นี่ยายยาย
ไหนอะ
เนี่ยมัน
ยายอยู่นี่ยายมาแล้วยายมาแล้วเย
ไปเลย
ไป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 ้
โอ้ช้างจริงเลยแก่เอ้ย
สองพันแล้ว
สองพันอะไรล่ะหาเอามาห้าพัน
นี่นะ
ฮะหมายถึงว่าอะไร
ห้าพันเงิน
แกพูดในคลิปเลยเหรอ
เนี่ย
<laughs>
ไอ้ค่าอะไรเขาไม่จ่ายเนี่ยมาเล่นฟรีเงินเดือนเดือนก็ไม่มีเนี่ยดู
เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเจ้าหมี
ดูโป้งเลย ยังข้าวอะไรอ่ะไม่ใช่เด็กแล้วโตมันก็ต้องมีเงินเข้าใจเปล่า
ไปด้วย
คนดูครับคือทุกวันนี้ที่เจ้าหมีมาแคสนะครับเขาได้ค่าข้าวนะครับ
อะไร แคสฟรีเนี่ยดูเงินก็ไม่ได้อ่ะ
มีแต่คนคอมเมนต์บอกว่าน่ารักนะเจ้าหมีอ่ะ
น่ารักเลยอ่ะน่ารักแล้วมันไม่มีตังค์ให้อ่ะทำไงมันอยู่ไม่ได้อ่ะกองทัพต้องเดินด้วยเงินนะบอกไว้ก่อนเลย
หรองั้นให้คนดูกดไลค์ไว้ล่ะ
ใช่ กดไลค์ให้หน่อยสิกดไลค์อ่ะถ้ากดไลค์ให้หมีนะหมีจะได้มีเงินกินข้าว
เห็นปะ เออ <laughs>
อ่าแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วก็ไปเรียกเพื่อนๆมาดูหน่อยช่วงเนี้ยจะได้เล่นคลิปสนุกสนุกให้บอกดูต่อตะบิโดยังยังเหรอโอ้ยนี่ช่องเนี้ยสนุกดูเลยแนะนำแนะนำให้ดู
เออ เออ เออนั่นแหละจบ
อ่า
เจ้าหมีฉันว่าครั้งหน้าต้องแวะเกาะแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอนั่นน่ะ
ไปแล้วนะ แกเอาก่อนนี้เลยปะล่ะ
อ่ะเกาะนี้เลยก็ได้สามพันเนี่ย
อ่า
จัดไป
เอาเลยอ่ะสามพันนะ
จริงๆลงไปคนเดียวก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยวลงไปเองเดี๋ยวลงไปสำรวจให้สักครู่
อาหารน่ะ
อ่ะ
ต้องการอาหารไหน
ได้เลย
ยายลงด้วยเผื่อเจอโจรสลัด
เฮ้ย นี่มาดูนี่ดิเจอของด้วยแหละ
เฮ้ยมีปืนเจ้าหมี
ไหน อะไร
โอ้โห
หยิบไปแล้วหยิบไปหยิบปืนหยิบของหยิบน้ำหยิบทุกอีย่าง
ปืนของด ของดี
หยิบเบอร์เกอร์หยิบเครื่องปิ้งขนมปังไปด้วย
ยิงได้ปะเนี่ยขอลอง
แกลองเอายิงยิงใส่แกนี่ดูดิว่ามันยิงได้
หุย เฮ้ยยิงได้ด้วยนั่นเนี่ย
อะแกอย่ายิงใส่ฉันนะเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันไม่ใช่ mutant นะในนี้ไม่มี mutant ก็มีแต่โจรสลัด
เดี๋ยวโอ้โอ้ย นะ สาธุสาธุ
เอาแล้ว
สาธุ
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 โทษนะใครตีระฆังพระทำวัดถามจริง
เจ้าหมีเนี่ยมันตีระฆัง
เล่นอะไรเนี่ยไหนเล่นมั่ง
เด้ กดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคน โอเค
ได้ได้แค่เนี้ยกดตั้งนานเพิ่งจะมาพูดหาโถ่เอ้ยอ
อ่า
ย่าลืมนะถ้าไม่กดกระดิ่งจะกดไปเรื่อยๆ
ดีอ่ะกดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่ะเราได้ปืนแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เสบียงอาหารปะไปกันต่อดีกว่าเอาแล้วแกเอากระดิ่งไปด้วยเหรอระฆังเนี่ย
เฮ้ย ไปด้วยสิ นี่ไง
ตอนนี้ทิศทางที่ถูกต้องใช่ไหม
อ้าวฉันจะไปเอาโดของก่อนเผื่อน้ำมันหมด
ใช่น้ำมันน่าจะหมดอ่ะมีของมาตรงเนี้ยขอลงไปดู
อ่าลองดู
ลงไปดูลงไปดู
จะดูด้วยคน
มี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 
เฮ้ยมีน้ำมัน
มีน้ำมันมีน้ำมัน
โอ้ของดีเลยมีมีอาหารไหม่จะต่อตอร์ปิโดพวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยอันนี้กินได้ไหม
ไก่ก็แกนี่เป็นไก่
ฉันไม่ใช่ไก่นะ
โอเค ปะเราไปกันต่อเราต้องแวะ
ไปไหนเจ้าต่อตอร์ปิโด
แวะหาอาหารเจ้าหมีอาหารน่ะมีความหิวแบบลดลงสุดๆเลยตอนเนี้ยฉันหิวสุดๆเจ้าหมีแกเปิดไฟข้างหน้าหน่อยสีเหลือง
อ๋อ หิว ก่อนแบตหมดเป้ากดไม่ติดเนี่ย
เอาเหรอแบตหมดเหรอ เฮ้ยจริง
ใช่
น่าจะหมดนะ
ด้วย อ๋อมันมีแบตสองก้อนนี่เนี่ยก้อนที่สองหมดเหลือเอ่อแบตเตอรี่ที่หนึ่ง
ฉันขับเลยนะ
ไปเลย
โอเค
ขับแบบไม่มีไฟเนี่ยนะ
งั้นแกก็เปิดไฟให้ฉันหน่อยเราต้องหาแบตเตอรี่กันแล้ว
ไหนดูดิ กดไม่ติดอ่ะ
มันไม่ติดเหรอ
ใช่ต้องหาแบตเตอรี่มาใส่อ่ะ
อู้อู้อู้
เว้ยอะไรอ่ะ
มันมืดมองไม่เห็นก็เลยชนไม้
หรือว่าเรารอเช้าดีเจ้าหมีดับเครื่องมา
เดี๋ยวก่อนทำไมมันเร่งไม่ขึ้นแล้ววะ
ไหนดูสิ
สตาร์ทเครื่องให้โอเค
อ๋อยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
นี่ครูบอดีทำไมแกต้องมานั่งปิดเปิดเครื่องอะฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันไม่ได้ปิดจริงๆนะ
ลาบราดอร์ตัวไหนปิดหรอครับพี่
เอ้ยเช้าแล้ว
ไม่ได้
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดหยิบไม้มาตบปากสองตัวตบเรียงตัวเลยอะ
อย่าตบยายเลยยายก็เป็น
ป่วน
เฮ้ย
แค่คนแก่
จริงๆเลยเนี่ย
เอ้ยเจอบ้านเจอบ้านข้างหน้า
หลังไหน
นี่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 ว้าแล้วว่า ว้า ได้เลยไง
ไว้ตรงนั้นแหละจบ
เย็นไปเลย ไปป้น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 
อาหารอาหารมีไหมอาหาร วะ
เล่นเยอะเนาะ
อะไรอีกอ่ะเนี่ยพอก่อนได้ไหมแควกอยู่นั่นแหละ ข้างในมีอะไรบ้างเอ้ยมีปืนเอ้ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
ดาบดาบเจอดาบ
นี่
อุ้ยไอ้ บ้าเจ็บ
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษ
จะฆ่าฉันใช่ไหมฮะ
ขอโทษ
แล้วปืนมันกลับยังไงอะ
ฆ่าฉันก็ไม่ต้องกินน้ำ
เรียบร้อยนี่
ไหนขอหน่อย
ฮะ
วางขอเล่นบ้าง
เนี่ยเอาไปดิ
ปืนเหรอเออปืนมันกลับยังไงปืนมันกลับยังไงอะน้องๆ
นี่ เออมันกลับไม่ได้งงเหมือนกันอะมันต้องมีวิธีแต่ว่าไม่มีแบตเตอรี่เลยเหรออย่าเดินชนสิคุณบอดี้
นั่นน่ะดิงง นี่อันนี้อาจจะเป็นน้ำกลั่นหรือเปล่านี่น้ำกลั่นน้ำกลั่นไว้เติมแบตเตอรี่เปล่าลองดูดิ
เอ้ยอะไรอะกุญแจปะไม่ใช่โอเคไม่มีอะไรละปะเราไปกันต่อ ฮึบชึบชึบ เจ้าหมีไปต่อได้ปะ
ได้
เฮ้ยโจรสลัด
ยายล่อมันให้อยู่ ยายกำลังพุ่งไปแล้วจ้ามันตามยายไม่ทันหรอกนี่แน่
ระวัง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 มันขึ้นมา
ยายไปแล้ว
เปิดไอ้นี่หน่อยดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ใช่นั่นไหน
อ๋อนี่เหรอ
ขอสมอเหรอ
สมอเรือ
ปะ เฮ้ยตรงนั้นก็มีบ้านนะเจ้าหมีเห็นทางซ้ายปะ
ไปแวะดูไหมล่ะฮะ
ไหนลองดูแง้มๆดิ
โอ้บ้านเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโดเกาะในที่นี่เนี่ย
นั่นน่ะดิ
ต่อเขาบ้านเยอะอยู่แล้วเขาเจ้าชู้บ้านเยอะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีอาหารฉันเห็นไก่
มี มีของกินอยู่อ่ะ
เราเราลงลงไปเอาอาหารกันดีกว่าไหมเดี๋ยวฉันล่อโจรสลัดเหมือนเดิม
ได้ โอเค
อุ๊ย
สวัสดีครับพี่ขอนะขอบคุณครับไปละ
เฮ้ยไก่ฉันเอา
โอ้อันนี้ไงเอามาให้เอาตามมาด้วยเหรอเอาไว้ที่เรือนะ
โอ้ฉันจะกินเลยโอ้โอ้โดนละเดี๋ยวนะเปิด
ไม่มีของเลย
เอาไก่มาหน่อยมีน้ำมันนี่ไงแบตเตอรี่เต็มเลยคุณบอดี้ต้องเอาแบตเตอรี่ไป
ครับกำลังเอาไปให้อ่ะ
เนี่ยแบตเตอรี่น้ำมันเนี่ย
ยายได้น้ำมันแล้วเดี๋ยวยายเอาน้ำมันขึ้นเรือให้
ทำไมมันชุลมุนวุ่นวายจังอะ
โอ้โดนอะไรอ่ะ
โดนมีดมีดบาด
โอ้โอ้
แต่เจ้าต่อตอร์ปิโดแกอย่ามาเดินใกล้ฉันดิ
นี่ไงมีแบตเตอรี่
ถือมีดอยู่เอาแบตเตอรี่ไปจับเร็ว
มีเบอร์เกอร์เจ้าหมีแกกินเบอร์เกอร์ก่อน
แป๊บนึงฉันฆ่ามันก่อน
จัดการเจ้าโจรสลัดดิมันวุ่นวายมาก นั่นแหละนี่เบอร์เกอร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน ตรงไหนอะ
นี่คือหน้าโจรสลัดที่แท้จริงอุ้ยมืดละ
อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรฆ่าฉันเนี่ย
นี่เบอร์เกอร์อยู่ตรงหน้าฉันเห็นปะ
ไม่เห็น
โอเค หมดแล้วล่ะแบตเตอรี่ได้แล้วเรียบร้อย
โอ้ตาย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 
เฮ้ยพวกเราอันนี้มันคือแบตเตอรี่จริงเหรอทำไมใส่แล้วมันไม่ได้อะ
ฮะ
อาจะบ้าเหรอแกแบตของฉันไปไหนแล้วแกถอดออกมาทำไมอะไร ฮะ
แบตเตอรี่อยู่ข้างล่างสีทองอ่ะ
ไอ้บ้า
นี่อยู่นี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 ่
ไอ้บอดี้ไอ้หัวลูกชิ้นโอ้ยลูกชิ้นทำอะไรได้บ้างเนี่ยมีหูไว้ทำอะไร
นี่เอาอันเก่าออกก่อนปะ
โอ้ยลูกชิ้น
ขอโทษครับ
แบตเตอรี่อันเนี้ยเขาไว้จำแบตมันควรส่งซิกแล้วให้ตายเถอะ
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าเราจะติดที่นี่
ออกไม่ได้เนี่ยทำอะไรของพวกแกเนี่ย
เมื่อกี้เหมือน เหมือนขยับแล้ว
ไอ้พวกลูกตุ้มรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วนี่ไงอันเก่าออกมาแล้ว
ความเจริญเนี่ยแกต้องชาร์จอย่างนี้กด F เข้าใจไหม ถือได้ชาร์จกด
อ๋อ
F ไอ้พวกลูกตุ้ม
ครับขอ ขอโทษครับ
ไอ้ลูกตุ้มนี่เคยมีรถกับเขาบ้างเปล่าวะ
ที่ที่บ้านยายปั่นจักรยานยายไม่เคยขับเรือกับรถยนต์
รู้จัก ฮะ
คุณยายลงไปว่ายน้ำข้างล่างก่อนไป
เลย
น่าจะไม่จักรยานนะน่าจะรถเกวียน โอเค
อะโถยเปียก
มงคลเปิดประตูให้ฉันหน่อย
เนี่ยอัปมงคล
<laughs> อะ
แกอัปมงคล
A few moments later.
ว้าพายุสายฟ้าระวัง
ไปพายุพายุสายฟ้า
ระวังนะ
อ้า
เจ้าหมีข้างหน้าไม่เห็นทางเลย
ระวังจะปาใส่เรือ
พายุสายฟ้า
เราจะถึง แปดพันแล้วเจ้าหมี
เราจะถึงแปดพันแล้วแต่น้ำมันเราก็จะหมดแล้
อีกนิดเดียวว้าว
แย่แล้วโอ้โหนี่เป็นการผจญภัยบ้าอะไรเนี่ยคูบอนิกแรดดี้
ว ไม่
อ่าใกล้ถึงนิดเดียวแล้วอีกห้าร้อย
ไปเลยพวกเราเราต้องไปถึงแกลนไลน์ให้ได้
สู่ความว่องวันอันไกลโพ้นฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
ไม่
เดี๋ยว
เลย
ฉันว่านะ
นั่นนั่นนั่นมันบัสไลเยียร์เจ้าหมีอ้าฟ้าผ่าเออฟ้าร้องอย่าใหญ่กลัวใหญ่กลัว
ฉันว่านะไม่ถึง Grand Line หรอกน่าจะ Deadline มากกว่า
ถึงแกไหลหรือเปล่าไม่รู้อ้า
ว้า
ไอ้นั่นไง
โอ้ย
Oh my god.
เจ้าหมีแกชนอะไรอ่ะ
ระเบิด
จะแปดพันแล้วทุกคน
ชีวิตจะได้มีสีสัน
หัวใจยายวายเลยเมื่อกี้
เจ้าหมี
เดี๋ยวนะถามจริงเรือยี่ห้อไหนชนระเบิดแล้วยังอยู่เนี่ย
เรือยี่ห้อหมีไง
แกไม่ต้อง แกไม่ต้องคอนเทนต์ตลอดเวลาก็ได้ตอนนี้
มันจะคอนเทนต์มีอะไรเปล่าเนี่ยมันไม่มีอะไรลงช่อง
เอาเหรอคอนเทนต์เหรอ
อีกนิดเดียวร้อยเดียว
เดี๋ยวนะ
เรือชนอีกแล้ว
มันจะมีเกาะนั้นจริงๆหรอที่เราดูในแผนที่ตอนแรกอ่ะ
ไม่มีหรอก ไม่มีมีที่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มัน
ฮะ
ไหน
เหมือนเหมือนเราอยู่เกาะแล้วนะ
เฮ้ยเกาะ
ขับเลยแล้วไม่
นี่ไง
เกาะเกาะ
เกาะเกาะใหญ่มากเกาะใหญ่มากเจ้าต่อตอร์ปิโด
เลยขับเลย
โอ้โห
เลยแล้วไม่สนแล้ว
เดี๋ยว
อู้
เจ้าหมี
เอ้า
แวะหน่อยเด้
มองไม่เห็นเลย
เราไม่แวะหน่อยเหรอ
เรือบัมเรือบัมเรือบัม
หมี แวะ ไม่ไหวแล้ว
อ้า
เรือบัมเรือ
หมี
อย่าหมุนเรือ
บัม
หมี
เยอะ
อย่าหมุน
ยาย
คือ
เรือ
จะอ้วกเลย
ปวดไม่ไหวแล้ว
อ้าแกแกจะไปปล่อยอันนี้ลงน้ำไม่ได้นะเจ้าคูบอดี
มันลงเรือใช่ไหม
อ่ามาลงเรือ
ไหนดูสิ เฮ้ยข้างหน้าเหรอไหนอะเกาะแกนี่
อ่ะเมื่อกี้ฉันเห็น
นี่ไง
โอ้ยนี่ไงโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหมือนกำแพงไททันเลยอะเราจะว่ายน้ำไปจริงๆเหรอ
อยู่นี่ไงเช้าแล้วเช้าแล้ว เดี๋ยวยายจะว่ายน้ำไปเองยายอยากว่ายน้ำจะได้แข็งแรงอยู่บ้านนะยายเอาแต่นั่งดูทีวีเนี่ยแขนขาลีบหมดแล้วยายต้องออกกำลังกายบ้าง
ไหนดูสิ
ออกกำลังกายก็ไม่ออก
<laughs>
ฮึบ เฮ้ยมีโจรสลัด
นึกว่าจะมีคนป่า
เดี๋ยวนะเราไม่มีอาวุธเลยเหรอเฮ้ยมี เอาไป นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ จิ้ม
นี่แน่นี่แน่นี่แทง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 มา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 
จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มจิ้ม
นี่นี่นี่
เรียบร้อยสีหม่องเท่งไปเลย
ไหนมีระเบิดด้วย
มันก็มีเกาะอยู่แค่นี้เอง
เฮ้ยมีน้ำมันด้วยเจ้าหมีแก๊สนี่แล้วมีอะไรอีก
ไม่เห็นมีอะไร มีอยู่แค่นี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
ขอกินเบอร์เกอร์ก่อน น้ำ มีโถส้วม ไหนดูซิแล้วฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะเฮ้ยเราสะ
ฉันว่าฝั่งนู้นน่าจะมีอะไรน่าสนใจแน่เลยนะแกลองไปดูดิ
มีอะไรอีกไหม
อันนี้กระเป๋าพยาบาลอ่ะเห็นเลือดไม่เต็ม
อะ อ๋อ โอเคเลือดไม่เต็มแกไม่แกไม่ได้ว่าฉันทางอ้อมใช่ไหม
แอนนี่กระเป๋าตังค์
เจ้าหมีอะเนี่ยนะกระเป๋าตังค์ทำไมลูกธงมันแปลกๆอ่ะมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ มันให้แกนี่แกนี่จะได้เต็ม
นี่แกว่าฉันไม่เต็มเหรอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้ามีอาวุธนะมีระเบิดนะยายจะไปวางระเบิดเรือ
เต็มบาท ไม่เต็มบาท แอนนี่ไม่มีกระเป๋าตังค์อ่ะ
อ่ะสรุปนะครับเดี๋ยวเราจะจบเอ่อไว้ที่เกาะนี้ก่อนนะครับใครอยากดูเราต่อเนี่ยกดไลค์คอมเมนต์กันเยอะๆเลยเราจะได้รู้ feedback ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแนวแบบผจญภัยที่เรืออย่างนี้นะครับแล้วก็ไปผจญภัยเกาะต่างๆอ่ะพวกเราหันมานี่เร็วบ๊ายบาย
ปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบ
บ๊ายบ
บายบ๊ายบา
าย
าย
เอาเดี๋ยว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 
ย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบาย
แล้วทิ้งฉันไว้ที่เกาะนี้เนี่ยนะ